สู้สุดใจเด็กชายเกาหลีใต้ปะทะกองทัพเกาหลีเหนือ ฤดูร้อนปี 1950 เกาหลีเหนือข้ามเส้นขนานที่ 38 ตรงเข้ายึดกรุงโซลในเวลาเพียงแค่ 3 วัน ก่อนมุ่งหน้าตรงไปยังเมืองปูซานอย่างรวดเร็ว วันที่ 10 สิงหาคม ขณะที่ทหารของเกาหลีใต้ต้องปกป้องเมืองทางใต้สุด เพื่อรอการมาถึงของกองกำลังหนุนของสหประชาชาติ ทหารเกาหลีใต้หลายร้อยนาย และทหารอาสาที่เป็นเด็กชาย 71 คน อาสาเข้าร่วมรบ เตรียมพร้อมรับมือในเมืองโพฮัง ซึ่งอยู่ห่างจากแม่น้ำนักดง 2 ชั่วโมง และเป็นพรมแดนวิกฤต แต่เนื่องจากขาดแคลนทหาร เมืองเล็กๆนี้จึงถูกปล่อยให้อยู่ในมือของเหล่าเด็กชาย เด็กๆแต่ละคนไม่มีอะไรเลย นอกจากปืนไรเฟิล M1 และกระสุน 250 นัด แต่พวกเขายืนหยัดสู้ และสามารถยันทหารของเกาหลีเหนือได้ถึง 4 ครั้ง กระทั่งการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เด็กๆทหารอาสาของเกาหลีใต้ เสียชีวิตไปทั้งสิ้น 48 คน พวกเขายันการเดินทัพของเกาหลีเหนือไปทางใต้ได้เป็นเวลาถึง 11 ชั่วโมง และได้ช่วยชีวิตพลเรือนมากถึง 200,000 คนให้สามารถอพยพ